สวัสดีค่ะ nangmai ไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nangmai ยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมออีกเช่นเคย เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม เอ่อเราจะมาทำ random กันนะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า อืม เราจะมาค้นหาคำตอบภายในใจของเขา คำตอบของเขานะคะ ที่เกี่ยวกับคุณนะ คืออะไร เขาหาคำตอบเจอหรือยัง หรือว่าเขามีคำตอบให้กับความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ อ่า สับไพ่ให้เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าแม่หมอจะเน้นให้เห็นไพ่นะคะ แบบว่าไม่ได้เฟกอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แบบว่าหยิบกันสดสดถ่ายกันสดสดไปเลย <laughs> เอามาดูซิว่าคำตอบภายในใจของเขาคืออะไร การเปลี่ยนแปลง The Temperance อ่า King of Wands King of Wands ก็คือ การเดินหน้า การเปลี่ยนแปลง การเดินหน้าความสัมพันธ์ เพราะเขาไม่อยากสูญเสียคุณไป คำตอบในใจของคุณ เอ้ย ของเขาไม่ใช่ของคุณ <laughs> คำตอบในใจของเขาคือเขาไม่อาจเสียคุณไปได้ เขาจะเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ เดินหน้าความสัมพันธ์ หรือ action อะไรบางอย่าง ทำให้คุณได้รู้ว่าเขาขาดคุณแล้วเขาเศร้ามาก เขาจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แล้วนะ เขาได้รู้ถึง เอ่อ คำตอบหลาย ๆ อย่างที่เขารักคุณอะนะ คำตอบที่แบบเขาอาจจะไม่ยอมรับก็ได้ว่าเขารักคุณ หรือว่าเขายังไม่มั่นใจว่าเขารักคุณอะไรประมาณนี้นะ ก็เลยเงียบกันไป แต่ตอนนี้เขารู้สึกแบบคำตอบภายในใจของเขารู้สึกว่าแบบเขาจริงจังมาก อืม เขา เขา เขาขาดคุณไม่ได้อะนะ เขาขาดคุณไม่ได้จริงๆ เขาจะเริ่มต้นความสัมพันธ์แล้ว ถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหาใด ๆ ก็แล้วแต่นะ ถึงแม้ว่า อ่า อุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ย คือเขาพร้อมที่จะรับมัน พร้อมที่จะก้าวเดินไปกับพร้อมกันกับคุณ ถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบนะ เขามั่นใจแล้วว่าเขาจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ เพราะว่าเขาชอบคุณมากๆ เขาไม่อาจสูญเสียคุณไปได้ หลังจากที่เขาเงียบกับคุณมานาน แล้วเขาก็รู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณค่ะ ถึงแม้สถานการณ์ที่มันจะยัง action อะไรไม่ได้ก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไป ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้ที่ดีลกันไปแล้วเนี่ย อือหือ โหยหา คะนึงหา อยากจะได้คุณมาครอบครอง แต่ว่าก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ต้องเริ่มต้นใหม่หรือว่า อ่า หาทาง action กับคุณให้ได้นะสำหรับผู้ที่ดีลกันไปแล้ว สำหรับผู้ที่ move on กันไปแล้วนะ อื้อหือ มันเจ็บปวดหัวใจมันทรมานแทบคลั่งหรือแบบ มีความหึงหวงคุณด้วยนะคะ แบบคล้ายๆกับผ่าน แพ้แล้วผ่านอะไรอย่างเงี้ย เออ <laughs> อยากที่จะกลับมาหาคุณ อือฮึ ตอนเนี้ยกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไง เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณ อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว คุณแบบ no สน no care เขาแล้วอะไรแบบนี้นะ คุณอยากที่จะ เดินหน้าความสัมพันธ์ move on จากเขาอะค่ะ แต่ว่า คุณ move ไม่ไม่ได้ เพราะคุณรักเขา คุณรักเขามากเลยอะ คุณตัดใจจากเขาไม่ได้ เวลาคุณคิดที่จะตัดใจจากเขา คุณรู้สึกทรมานมากๆ อืม จริงเปล่า อา จริงเปล่า จริงเนาะ ใช่ไหม ถ้าแบบคุณคิดว่าคุณอยากจะ move on จากเขา อยากที่จะเริ่มเลิกกับเขา หรือว่าอยากที่จะไม่อยากตอบ คำถามเขาอะไรอย่างเงี้ย นะ คุณก็รู้สึกเจ็บปวดแล้ว มาฟังใจเขาค่ะ มาฟังใจเขากันนะ กันนะ <laughs> มาฟังใจเขากันนะคะว่า เขารักคุณมากแค่ไหน แล้วเขาจะไม่ยอมสูญเสียคุณไปเนี่ย เขาจะทำอย่างไร ในใจเขามีอะไรบ้างด้วยไพ่ฟังใจนะ สับให้เห็นไพ่นะจ๊ะ เมื่อกี้หยิบก็ไม่ได้เห็นไพ่ แต่ก็หยิบมาสดๆนะ ไม่ได้เฟกนะจ๊ะ ไม่ได้อวย เอฟ ซี ถ่ายไปตามหน้าไพ่นะ เขารักคุณ เขารักคุณจริงๆ <laughs> โอ้ นี่ไงเห็นไหม อยากเดินหน้าความสัมพันธ์นะ เขาก็คิดว่าคุณน่ะ คงอยากจะ อยากเอาแบบภาษาชาวบ้านนะ เขาอยาก คุณน่ะอยากจะทิ้งเขาไปแล้ว ไม่อยากคุยแล้ว มันเงียบเกิน แต่เขาอะจะเดินหน้าความสัมพันธ์ ตอนนี้นะ เขาคิดว่า เขาไม่อยากที่จะอีโก้แล้ว เขาต้องลดอีโก้แล้ว เพราะว่าเขา จะต้อง action อะไรบางอย่าง เรือเล็กควรออกจากฝั่ง แต่ว่า <laughs> มันก็ยังติดอีโก้อยู่ดีอะนะ เขาไม่กล้า เขาไม่กล้าพูดกับคุณในเรื่องของความรัก ไม่กล้าบอกว่า I love you อะไรเงี้ย เขาไม่กล้าบอกอะ เขาก็แบบแม่หมอมองว่าเขาจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปในทางทิศทางที่ชัดเจนขึ้นนะ เขาจะต้องวัดใจค่ะ เขาจะต้องวัดใจในความสัมพันธ์นี้นะ เขาจะทำมันค่ะ หมายถึงจะ action กับคุณ อะไรบางอย่างนะ บางท่านบางคู่นะคะ เขาก็ไม่ได้ action แบบโดยตรง เพราะว่าเขาเป็นคนที่อีโก้ที่พูดบอกรักบอกหวานโรแมนติกไม่เป็น เขาก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไร action มากขึ้น เออเนี่ยเขาคิดมาก คิดมากในความสัมพันธ์บางทีนะ บางทีบางคนบางท่านนะคะ เขาเขียน message แล้ว แต่เขาลบทิ้งไม่กล้าส่ง อืม จริง ประมาณนั้นแหละ นี่ไง เพราะว่ามันเป็นอะไรที่หนักอึ้งสำหรับเขาความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นอะไรที่แบบว่า มัน action ยากนะ แต่ก็ไม่อาจจะเสียสูญเสียคุณไปได้ ตอนนี้เขากำลังคิดหนักเลยคุณ คิดถึงแต่เรื่องของคุณแล้วก็แบบจะทำยังไงดีนะ อะไรแบบนี้นะคะ ดูซิว่าเขามีอะไรมาบอกคุณด้วยไพ่คุณนุ่นดีกว่าอ๊ะอ๊ะอ๊ะหล่นหล่นอืม <laughs> อ่ะ มาดูซิว่าในค่ำคืนนี้เขาฝากมาบอกอะไรคุณคะ นี่นะ สับเลยสับเลยชับชับชับสับเลยสับเลยชับชับชับมันนี่ทาปาก เพราะว่า มันซีดเกินไปเนาะใช่ไหมอะไรเนี่ย ฉันรักเธอมากกว่าที่เธอรู้ แต่ว่าหนังสือมันกลับกัน ฉันรักเธอมากกว่าที่เธอรู้ ก็หมายถึงว่า เขาไม่ได้พูดไง เขาไม่ได้บอกตรงๆ คือเขาอีโก้ เขาไม่กล้าบอกนะ แต่ว่าเขาอะฝากมาฝากไพ่มาบอกคุณว่าเขารักคุณมากกว่าที่เธอรู้ ก็ก็เธอไม่ได้บอก จะรู้ได้ไง <laughs> อืม ฉันอยากจูบคุณจังเลยเวลาเนี้ย ในเวลาเนี้ยฉันอยากจูบคุณจังเลย อียิ้มยิ้ม เออ เธออะเธอเองก็ชัดเจนหน่อยเถอะนะ อืม เขาบอกว่าคุณก็ชัดเจนหน่อย อะไรประมาณนี้ คุณก็อีโก้เหมือนกันนะ คุณก็อีโก้เหมือนกัน ไม่ยอมพูดความในใจ อย่าโกหกฉัน เอ้า คุณไปโกหกเขาเรื่องอะไร ไม่ได้โกหกนะ เออ ตอบแทน เอฟ ซี เอฟ ซี ของแม่หมอ ไม่ได้โกหกอะไร โอ้ บ้าบอนะจ๊ะ ก็หมายถึงว่าเขาก็อยากให้คุณชัดเจน อืม อย่าไปโกหกเขา อย่าโกหกเขาอะไรเงี้ย เขาอะรักคุณอะมากกว่าที่คุณรู้ นะ แต่เขาก็ไม่ได้บอกเนาะ ฉันอยากแต่งงานกับเธอ ที่เปิดมาน่ะ มีไพ่แต่งงานหลายใบเลยนะ ก็คือแม่หมอจะแม่หมอทายไปว่าเขาอยากชัดเจน อยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปให้ถึงขั้นชัดเจน ไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่า ฉันอยากแต่งงานกับเธอ โอ้เขาอยากชัดเจนกับคุณถึงขนาดอยากแต่งงานเลยนะ อืม ฉันน่ะไม่มีแฟนนะ แต่เธอมีหรือเปล่า <laughs> ชอบก่อนผิดไหมเนี่ยออกตลอดเลย ชอบก่อนผิดไหมเนี่ย แสดงว่าเขาอะชอบคุณมานานแล้ว ชอบมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก่อนที่คุณจะชอบเขาอะไรเงี้ยนะ สิ่งที่ดีที่สุดคือการได้พบกับเธอ เขาก็อยากได้พบเจอกับคุณนะคะ ก็จบไปในแรนดอมนี้นะคะ ในค่ำคืนนี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ จากนางไหมพยิปซีซีซีฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า